Kangzen เคนโกนานานี่นานา Kangzen เคนโก Kangzen เคนโกชีวิตดีกว่าใน Kangzen เคนโกของเรา
โดยบริษัท Kangzen เคนโกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทขายตรงสัญชาติไทยที่ก้าวไกลสู่สากล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเศรษฐีวันนี้กับ Kangzen ครับ รายการที่จะตอบโจทย์ครับว่าวันนี้คุณผู้ชมนั้นจะหลุดพ้นในเรื่องของปัญหาทางด้านเศรษฐกิจทางการเงินนะครับที่อยู่อาศัยหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่คุณผู้ชมกำลังไขว่คว้าอยากได้มันมานะครับ
อืม
โดยผมชัชวาล เจียวสืบพงศ์ครับ
ค่ะและดิฉันปูชัญญพักฮาเคดะค่ะ
ครับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับคุณปู่ครับ
แหม
ทุกคนพึงปรารถนาทั้งนั้นเลย
อืม ด้วยแม้ดิฉันเองก็ต้องการค่ะคุณชัดค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าทางออกที่จะหาเนี่ยมันไม่ใช่กันหาก็ได้ทุกคน
อืม 100 บาทนี้เดินไปนะแป๊บเดียวหมด
ใช่ครับ
แต่ว่ากว่าจะหาเข้ากระเป๋าได้ล่ะ
ใช่ครับซึ่งวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญของเราซึ่งจะมาตอบโจทย์นะครับ
อืม
ว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆครับ
โอ้
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันเป็นเรื่องง่ายนะครับพี่ครับ
ครับง่ายครับ
แนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมตำแหน่งถ้าสูงสุดของบริษัทคือ Crown Star Director นะครับ พีรศักดิ์เรืองจิตครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
โอ้โห นี่ถือว่าเป็น ผู้ที่ทรงคุณวุฒิในบริษัทเลยนะครับแล้วก็ได้เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้
อืม ค่ะของ
แต่ก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จในนี้ครับ
อืม
พี่ทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ครับเดิมก็เป็นพนักงานธนาคารครับ
อืม ว้าว
จบเศรษฐศาสตร์เกษตร
ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
อืม
จบมาก็ทำงานแบงก์การเป็นพนักงานก็ดีนะฮะมั่นคง
ครับ
ทำงานแบงก์นี่คือด้านสาขาด้านไหนอะคะ
ธนาคาร โอ้อยู่ทำงานสินเชื่อครับ
สินเชื่อของธนาคารอื
ครับเป็นหนุ่มแบงก์ปล่อยกู้นะฮะเท่ฮะ
ม
อืม
เท่เท่
อ๋อเท่
ทุกคนมาแบงค์นี้ต้องวิ่งหาพี่ก่อนเลย
แต่ถ้าคนเป็นลูกหนี้ก็ต้องวิ่งหนีก่อน
ครับผม
ใช่
ลูกหนี้หนีก่อนนะฮะแต่ว่าเท่นะฮะแต่ว่าแบงค์เนี่ยมั่นคงเป็นงานที่รักแล้วก็ชอบนะฮะแต่ปัญหาคือตังค์เราไม่ค่อยพอใช้
<laughs> ค่ะ มั่นคงนะ ค่ะ คือธนาคารนะเขาพอใช้เหรอแต่เรา
อ๋อ ธนาคารเนี่ยมั่นคง
ครับ
มั่นคง
มีความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินและสินทรัพย์
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ของพี่นี่ยังขาดความมั่นคงในทรัพย์สินและ
ค่ะความมั่นคง
ถูกครับ
สินทรัพย์ถูกไหมครับ
โอ้โ
คือเราต้อง
อืม
ห
ยอมรับว่าจะเป็นคำว่าพนักงานหรือลูกจ้างเนี่ยเราจะไปหวังความร่ำรวยกับตำแหน่ง
ครับ
ตรงนี้ไม่ได้
อื
อ
ม
คือถ้าจะรวยก็ต้องคดต้องโกงกันแล้วล่ะ
ืม หวังได้แค่
อืม
ครับ
ความโก้ความหรูเวลาบอกใครทำงานแบงค์ดูดีนะอืมค่ะ
ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากรวยก็เราต้องมีสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคนรวยๆก็ค้าขายทุกคน
ครับ
ถ้าค้าขายพูดง่ายๆคือต้องทำธุรกิจ
อืม
ใช่ครับ
อ่าค่ะ
ต้องมีธุรกิจของตัวเองถึงจะรวย
ทีนี้ก็ต้องมาถึงที่คุณชาร์ตบอกว่าวิธีง่ายๆในการที่จะหาสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราต้องการเข้ามาก็ต้องขอถามจากคุณพี่พีรศักดิ์แล้วค่ะ
ครับ
ครับ
ว่า อะไรที่ง่ายคะ
ถ้าง่ายหนึ่งเลยก็ต้องตัดสินใจหนีจากกรอบเดิมๆกรอบของพนักงานออกไปทำธุรกิจ
อื
แล้วธุรกิจที่ง่ายเนี่ยก็คือธุรกิจเครือข่าย
ม อืม
ทำไมล่ะครับพี่
เพราะ
ทำไมอืม
ถ้า
ครับ
ในเมื่อธุรกิจอื่นก็มีอาจจะเปิดร้านขายอาหารอาจจะเปิดร้านขายเสื้อผ้า
อืม ร้านกาแฟ
หรืออย่างที่พี่เล่าให้ฟังว่าอยากจะ
อืม
ทำร้านน้ำแข็ง
ครับ
อืม
น้ำดื่มอะไรทำไมไม่ไปทำแบบนั้นล่ะครับพี่
ถ้าเราสังเกตว่าเวลาทำธุรกิจเนี่ยมีอยู่คำเดียวพูดเหมือนกันเลยคือต้องเปิดร้าน
ครับ
อืม
ใช่
ทำไมพี่ไม่เปิดร้าน
ใช่
อืม
ครับตอนนี้เวลาเราเปิดร้านเนี่ยเราก็จะเริ่มสร้างผู้บริโภคที่เราทำร้านกาแฟเนาะ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งเราต้องทำร้านกาแฟสองแล้วก็หาลูกค้าเข้าร้าน
ใช่แล้ว
ใช่
แล้วก็ขายผลิตภัณฑ์ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งทำร้านกาแฟสองหาลูกค้าเข้าร้านแล้วก็ขายผลิตภัณฑ์
อืม
ครับ
ขายเบเกอรี่ด้วย
ใช่แต่นี้ตอนทำร้านกาแฟนี่ตังละ
อืม
อืม
ตังเท่าไหร่ทำเลไหม ต้องหาทำเลด้วย
อืม
ครับ
แล้วต้องมีตัง
เห็นด้วยค่ะ
ต้นทุนตรงนี้สูงไหมครับ
สูง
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 นะ
อ่ะ
ตอนนี้ถามว่ายากไหมเริ่มยากแล้วยากตรงเปิดร้านเนี่ย
อืม
โอ
อ๋อ้
ยากตรงเปิดร้านแล้วเราต้องหาผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ก็จะต้องทำสต็อก
อืม
สต็อกนี่ตังไหมฮะ
ใช่ครับ
เงินค่ะ
เป็นความเสี่ยงไหมครับ
เสี่ยง
เสี่ยง
แล้วเราก็ต้องให้ลูกค้าเข้ามาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คือต้องนั่งเฝ้า
อืม
แล้วก็รอให้ลูกค้าเข้ามา
ค่ะ อืม
ก็ถ้าก็มีค่าเช่ารายเดือนเกิดขึ้น
อืม
ค่าพนักงานเกิดไหมฮะ
เกิด
เกิด
ค่าน้ำค่าไฟไหมครับ
เกิด
เกิด
แต่ถ้าเราตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่าย
ครับ
หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำเครือข่ายชอบไปรังเกียจเครือข่ายหนึ่งเลย
อืม
ทำเครือข่ายเนี่ยง่ายเพราะอะไรร้านเราไม่ต้องมี
หนึ่งคือร้านไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีฮะ
ไม่ต้องมีหน้าร้าน
ไม่ต้องมีหน้าร้านคือคนไม่เข้าใจว่าเอาสมมุติว่าเอ๊ะ
ครับ
Kangzen มีกาแฟไหมฮะมีนะ
อ๋อ
ผมจะขายกาแฟเนี่ยแต่ผมไม่ต้องมีหน้าร้าน
ค่ะ
ใช่
ผมก็มีกาแฟละแต่ผมไม่ต้องมีหน้าร้านเพราะฉะนั้นผมก็เชียร์กาแฟอย่างเดียว
อืม
ไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้าจำนวนเยอะด้วย
ถูกครับ
อืม
ตอนเชียร์ไม่ต้องทำสต็อก
ครับ
ไม่ต้องเสียค่าเช่า
อืม
ครับ
อืม
Kangzen เขามีสาขาให้ เราไปที่ฟิวเจอร์พาร์คกรุงเทพเนี่ย
อืม
ครับ
หรือไปที่ไหนใน Kangzen-เคนโกมีสาขาเยอะแยะไปหมด
อืม
หน้าที่เราคือเชียร์ลูกค้า
อืม
เรื่องกาแฟ พอจะซื้อก็ไปซื้อในสาขาของ Kangzen
อ
โอื้
สามเรื่องนี้เราหายละไม่ต้องมีทำเล
มค่ะ
ไม่ต้องมีทำเล
อืม
ไม่ต้องลงทุน
ไม่ต้องลงทุน
อืม
ไม่ต้องเครียด
ไม่ต้องเครียด
ค่ะ
ไม่ต้องมีพนักงาน
ไม่ต้องมีพนักงาน
อืม
ไม่ต้องทำสต็อก
โอ้โห
อืมแต่ว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ
แต่ เราเป็นเจ้าของเอ๊ะทั้งหมดนี้เป็นของ Kangzen แล้วเราเป็นเจ้าของส่วนไหนของ Kangzen
อืมนั่นน่ะสิคะ
ลูกค้าที่เราหามาไงครับ
ครับ
ลูกค้าที่เราหามา
อืม
อืม
เขายกให้เรา เพราะลูก
คือ เราหามาซื้อที่บริษัทเนี่ย
เป็นของเรา
อืม
เป็นของเราเหรอครับ
เพราะว่าลูกค้าที่สมัครเขาจะมีรหัสต่อเราไงฮะ
อื
คือหลายคน
มคือตอบโจทย์เลยว่าใครก็ตามที่จะมาซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราเป็นคนแนะนำมาเนี่ยคือเขาจะซื้อเป็นรหัสต่อจากเราซึ่งผลประโยชน์นั้นคือเกิดขึ้นกับเรา
อืม อืม
ถูกครับคือหลาย
ค่ะ
อืม
คนไม่แยกแยะว่าเราจะทำขายตรงแบบไหน
ครับ
อืม
คือให้แต่ว่าเราขายแล้วดูที่ค่าคอมมิชชั่น
ใช
ค่ะ
่
คือให้ค่าคอมเยอะก็ดีกว่า
ใช่ ได้สูงไว้ก่อน
ครับ
ได้สูงไว้ก่อนแต่เขาลืมว่า ถ้าเราได้เฉพาะค่าคอม แล้วธุรกิจความเป็นเจ้าของธุรกิจมันไม่เกิด
ครับ
มันเกิดต
อืม
รงธุรกิจก็คือลูกค้าไปซื้อซ้ำ เราอยู่เฉยๆเนี่ย
อืม ครับ
เราได้ตังค์
อืม
อืม
อืมขณะที่นั่งอยู่ตรงนี้
นั่นแหละฮะแสดงว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนเราเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรม
ก็ยังได้รับเงินอยู่
ครับ
อืม
สังเกตไหมเจ้าของธุรกิจโรงแรมคำว่าเจ้าของธุรกิจคืออยู่เฉยๆต้องได้ตังค์
ใช่
ใช่ครับ
ไปเที่ยวพักผ่อนไปเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศแต่เงินก็ยังเข้ากระเป๋าอยู่ตลอด
ถูกครับ ใช่แต่ถ้าเกิดเราเป็นพนักงาน
ครับ
พนักงานแปลว่าอยู่เฉยๆไม่ได้ตังค์
อื
อืมต้อง
ถ้าผมหนีออก
ม
ทำงาน
ครับหนีออกจากแบงค์เนี่ยแล้วผมมาอยู่ใน Kangzen แล้วผมต้อง
ครับ
อืม
ดิ้นตลอดเนี่ย ก็แสดงว่าผมก็คือเป็นพนักงานขาย
ใช่ครับ
อืมค่ะ
แต่ จริงๆ Kangzen ไม่ใช่พนักงานขายนะคือผมอยู่อย่างเงี้ยก็จะมีคนไปซื้อของตามสาขาต่างๆทั้งประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตังเข้าเราไหมฮะ
เข้าสิครับ
เข้าค่ะ
อันนี้ผมสัมภาษณ์อยู่เนี่ยออกรายการอยู่เนี่ยมีตังเข้านะ
อืม
แสดงว่า
อืม
อืม
ผมเนี่ยมีความเป็นเจ้าของธุรกิจ สถานภาพผมก็เหมือนกับเจ้าของโรงแรม
อืมใช
เจ้าของปั๊มน้ำมัน
่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้คนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำเครือข่าย
อื
อืมเพราะเหตุนี้นี่เอง
ม อันนี้คือเป็นการ
อืม
เรียกว่าตอบประเด็นในเรื่องของเครือข่ายว่าเครือข่ายมันดีกว่ายังไง
อ่า
ดีกว่าการเปิดร้านดีกว่าการทำธุรกิจส่วนตัวเพราะการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมว่าคุณมีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านลงทุนเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นแถมจะต้องสต็อกสินค้า
อืม อืม ใช
ในการสั่งซื้อสั่งอะไรมาสต็อกต่างๆมากมายแต่วันนี้คำตอบที่ชัดเจนที่พี่บอกว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจได้โดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า
่ ใช
ใช่
ไม่ต้องมีห่น้าร้าน
ใช่
ไม่มีความเสี่ยง
ถ้าเราต้องคุมหนึ่งสาขาแล้ว Kangzen ไม่ต้องคุมมี80สาขาพร้อมกันเลยได้ไหม
ครับ
อ๋อ
อืม
ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยแค่หนึ่งสาขาสมมติสาขานี้เราทำดีสาขาที่สองทำไม่ดีสาขาเจ๊งละอืม
เจ๊งละ เจ๊งละแต่ว่าคำว่าถ้าสาขามันเยอะรายได้เราสูงไหมฮะ
สูงครับ
สูง
สูงเพราะว่าใครก็ตามสมัคร Kangzen ถือว่าเป็นเจ้าของ80กว่าสาขาทันที
โอ
อ๋อทันทีที่ว่าเราสมัครเลย
้
ถ้าวันนี้ผมไปพิษณุโลกผมก็ทำตลาดเลย
ครับ ไปเปิดตลาดได้เลย
เปิดตลาดแล้วก็ผลักลูกค้าที่ชอบกาแฟเราเนี่ย
ครับ
อืม
เข้าสาขา
อ๋
อ๋
แต่ถ้าธุรกิจอื่นเนี่ย
อ
อ
ผมจะไปพิษณุโลกเนี่ยผมต้องไปหาทำเลต้องไปเสียตังค์
ใช
อืมใช่ใช่ใช่ครับ
ต้องไป่จ่ายตังค์ คือคนก็ไม่เข้าใจตรงนี้ยากนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
80 สาขาตังค์เท่าไหร่คุมเท่าไหร่เพราะหลายคนเอ๊ะเราจะทำธุรกิจเครือข่ายดีไหมไม่ต้องคิดครับ500
อืม
บาททำเลย
500 บาท500 บาทนี่คืออะไรคะ
อื ม
ค่าสมัคร
ค่าสมัคร
ครับ
ใช้เงินค่าสมัครเพียง500บาท
แต่มีสาขาเป็นของตัวเอง80กว่าสาขาพร้อมกัน
โอ้โห
โอ้โห
ธุรกิจ Kangzen เริ่มต้น
โอ้โห
ง่ายๆครับคุณผู้ชมครับเพียง500บาทเท่านั้นในการสมัคร
ค่ะ ค่ะ
500บาทที่แบบเราเดินเข้ามาตรงนี้เราวาง เรามาเขียนใบสมัครเสร็จปุ๊บจ่ายเงิน500บาท
อ่า
ครับ
เราเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีสาขาถึง80 สาขา
อ่า 80 สาขาเลย
ถูกครับ
ทันทีเลย
ทันที
คือบางคนอาจจะล้มเหลวในหลายๆธุรกิจเอ๊ะทำขายตรงมาหลายบริษัทแล้วนะ
ครับ ครับ
อืม
ทำไมไม่สำเร็จสักที
ค่ะ
ทำไมล้มเหลว10บริษัท
อืม
ถ้าเอาจากใจผมนะฮะ
ครับ
อาจจะแรงนิดนึงคือก็ไม่เลือกบริษัท
อื
อื
ม
ม
สมมติ
คำตอบไม่ชัดเจนคือไม่เลือกบริษัท
ไม่เลือกบริษัทบางคนทำไมต้องทำ Kangzen
ครับ
อ่า
สมมติบริษัทเปิดใหม่ เปิดมาปีแรกเลย
ครับ
อืม
มีอยู่2สาขา เสียค่าสมัคร1,000
ค่ะ
แสดงว่า1,000แลก2สาขา
อ๋อเข้าใจละ
อ๋อ อันนี้คือวิธีการคิด
อ่าค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วสาขาหนึ่งอยู่เชียงใหม่
ครับ
อีกสาขาหนึ่งอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ไอ้คนสมัครเนี่ยอยู่ขอนแก่น
โอ
จะซวยเลย้ซวยที่ไหน
อ้าว ถูกฮะซวยเลย
<laughs> ซวยที่ไหน
อ้าวซวยเลยขายได้แล้วของอยู่ไหนก็ต้องไปกลับที่เดิมหาทำสต็อก
อืม
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้ไปกู้มีดอกเบี้ย
ครับ
แบกไม่ไหวเลยเลิกทำแล้วใครผิด
อืม
เรานะ
เราแล้วเป็นคนผิด
เรานะผิด
บริษัทไม่ได้ผิด
ไม่ได้ผิดครับไม่
ค่ะ
เออ
ได้ผิดเขามี2สาขาเราเอาตัวไปแลก
อืม
ครับ
เราแบบว่าไม่ได้ศึกษาก่อนเองด้วย
ครับ เพียงเพราะอยากจะเป็นต้นสาย
อืม ใช
ครับ
ในธุรกิจที่มั่นคงอ่ะไม่ต้องเป็นต้นสาย
่
ครับ
เราจะทำปีที่ไหนปีที่10หรือปีที่15หรือปีที่19
อืม
ครับ
มั่นคงเสมอ
อืม อ
อื
แต่ธุรกิ
ม
ืม
จที่ต้องรีบเป็นต้นสายนี่แสดงว่ากลัวมันปิดละ ต้องรีบโกยตังกัน
อืมค่ะ
ใช่
อืม
แต่ถ้าถามอีกว่าทำไมต้องทำ Kangzen ไม่ต้องเป็นต้นสาย สมัคร500ทุกสาขาเป็นของเราเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
คือเรียกง่ายๆว่าคุณมีเงิน500วันนี้นะครับไม่ว่าจะล้มเหลวในธุรกิจอะไรก็ตาม
ค่ะ อืม
หรือจะอยากเริ่มต้นชีวิตที่เรียกว่าทำให้ชีวิตที่ดีที่สุดตอนนี้
อืม
500 บาทเท่านั้น500 บาทที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณเดินเข้ามาสู่ธุรกิจ
ค่ะ
Kangzen
ใช่แล้ว
ในช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่นึงก่อนดีกว่านะครับและเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันว่าทำไมถึงต้องเป็นธุรกิจของ
ค่ะ
Kangzen และต้องเขาเรียกว่าตัดสินใจเดี๋ยวนี้ช่วงหน้าครับ
อืม ค่ะ
ชีวิตดีกว่าใน Kangzen เคนโกของเรา
เนี่ยพรุ่งนี้เราต้องไปสัมภาษณ์งานตั้งหลายที่แน่แม่เราอะเตรียมมาให้หมดแล้วเขารู้จักคนเยอะมากเลยนะแล้วเธอล่ะ
ส่วนเราอ่ะก็จะต้องไปเป็น director แล้วล่ะ
director เลยเหรอ
ใช่
ดีจังเลยอะ
ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ก็ได้เปรียบเสมอ Kangzen เคนโกให้คุณเป็นต่อด้วยมรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น Kangzen เคนโกธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
เคยคิดว่าการมีงานประจำคือความมั่นคงของชีวิต แล้วเศรษฐกิจวันนี้ ก็ทำให้ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป แต่หลายคนอาจไม่โชคดีอย่างผม เพราะวันนี้ผมยังมีมรดก
มรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น Kangzen เคนโกธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
ชีวิตดีกว่าใน Kangzen เคนโกของเรา
โดยบริษัท Kangzen-เคนโก อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทขายตรงสัญชาติไทยที่ก้าวไกลสู่สากล เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่ช่วงนี้ครับจะมาพูดคุยกันว่าทำไมถึงต้องเข้าสู่ธุรกิจ
อืม
Kangzen ครับ
นั่นน่ะสิคะ
พี่ครับทำไมถึงต้องเดินทางแล้วก็ต้องเรียกมาสมัครกับธุรกิจ Kangzen และพี่ทำไมถึงตัดสินใจครับ
ครับคืออย่าไปดูที่รายได้ถ้าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ขายยาบ้าก็มีรายได้ดีนะ
อืม อ๋อ
ใช่ครับอันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
แต่มันผิดกฎหมาย
แต่ว่าความเสี่ยงนี่
ครับ
ค่ะ
100%เลยครับ
เพราะผมถ้าเราอยากได้ความมั่นคงอย่าไปดูที่รายได้
ครับ
อืม
แต่เราอยากได้ความมั่นคงใช่ไหมฮะเราก็ต้องหนึ่งเลยต้องหาธุรกิจที่มั่นคง
อืม การมองยังไงครับพี่ว่า
อืม
มั่นคงคือหนึ่งเลยเนี่ยเขาจะต้อง มีความจริงใจเรื่องสาขาให้เราก่อน
อ๋อ
ความจริงใจเรื่องสาขา
หนึ่งคือเราต้องมองเรื่องสาขา
เพราะว่าเราเป็นนักการตลาด
ค่ะ
ครับ
แล้วเราทำตลาดทุกที่แล้วเขามีสาขารองรับผู้บริโภคให้เรา
อืม อ
อื
ื
ถ้าเขา
ม
ม
ขยายตรงนี้ให้เราเนี่ยแสดงว่าเขาเอาจริง
ครับ
อ่า
แสดงว่าเขากะอยู่ยาวๆ
ครับ
ค่ะ
ครับเหมือนหลายกิจการนะฮะถ้าศูนย์บริการหลังขายดีเนี่ยสะท้อนความมั่นคงและความจริงใจ
อ๋อ
จริงนะคะเรื่องนี้
อันนี้ชัดเจน
จะเห็นได้ชัดอืมค่ะ
ครับ แล้วเรามีเอ้ยนี่เขามีมือถือตัวใหม่มาแรงมากเลย
ครับ
อืม
ยี่ห้อเอโต
เอโต
เราก็งงละ
อ่ะ
อืม
อะไรเอโต
โมโตอ่า
อืม
แล้วลูกค้าก็จะถามเราว่าแล้วซื้อไปแล้วเนี่ยเสียไปซ่อมที่ไหน
อ่า เออนั่นคือคำถามแรกในใจเลยนะ
ใช่
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเราจะขายให้เขาเนี่ยแล้วเขาไม่มีศูนย์หลังขายเราจะขายไหม
อ่า อ๋อ
นั่นแหละสิ
คือซื้อมาแล้วราคาตกเลยทันทีแน่นอนมันจะไม่เหมือนกับโทรศัพท์ที่ดังๆอยู่
ถูกครับ แต่เครื่องต้นทุน100 เดียวเองนะกำไรให้18,000
โอ้โห
อืม
แต่ถ้าเราอยากได้กำไรแสดงว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจละ
อ๋อแปลว่าเราหวังแค่
แค่กำไร
น้ำบ่อหน้าอืมค่ะ
ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเขาอาจจะให้กำไรเราน้อยแต่เขามีศูนย์บริการหลังขายให้หมดตรงนี้เป็นความยั่งยืน
อ๋อ
อ๋อใช
แส่ดงว่าตัวบริษัทผู้ผลิต เขาอยากอยู่ยาวๆอยู่
ค่ะ
ครับ
นานๆ
อืม
ตอนนี้ถ้าเราสังเกต Kangzen จริงๆเนี่ย Kangzen เขามีสาขาเยอะอันนี้คือแสดงว่าตังเขาลงทุนให้เราทั้งประเทศ
อืม
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าเขาอยากอยู่นานๆอย่างท
อืม
ี่ เราสัมภาษณ์กันเนี่ยเราก็สัมภาษณ์ที่สำนักงานใหญ่
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าเขาอยากอยู่นาน
ใช
อืม่ใช่แล้วค่ะ
ๆเขาอยากอยู่นานๆแสดงว่าแล้วถ้าเราอยากได้ความมั่นคงแสดงว่าเราอยากอยู่นานๆ
อ๋อ
อืม
Kangzen เท่านั้นแหละฮะ
ค่ะ
Kangzen อยากอยู่นานๆทั้งหนึ่งสาขา
อืมพอได้ฟังอย่างนี้นะคุณพีรศักดิ์ได้พูดแล้วนะคะ
ครับ
ทำให้ปูเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจตอนแรกที่จะเปิดร้านกาแฟ
อื
ขายพวกเบเกอรี่ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยตามปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
ม ครับ
แล้วหาทำเลก็ยากเพราะว่าเขาก็มีเจ้าของกันหมดแล้วแต่พอมาฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกเปลี่ยนความคิดเลยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ อืม
เปลี่ยนทันทีเลย
และคนที่เป็นธุรกิจอยู่ตอนนี้ก็
อืม
และเริ่ม เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มงนเงียและในธุรกิจเพราะบางทีเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจ
อ๋อ
ในเรื่องของต่างๆน้ำท่วมนี่ก็มีผลกระทบนะ
อืม
ครับ
ครับเพราะประเทศไทยเดี๋ยวนี้น้ำท่วมทุกปี
แต่ มันท่วมทั้งประเทศไม่ได้
ใช่
แต่ถามผมนะฮะถ้าเกิดมันท่วมอยู่กรุงเทพลูกค้าเราไปซื้อที่ขอนแก่นได้อยู่นะ
อืม
ใช่
เราไม่ใช่ล้มละลายสูญสิ้นทันทีเดียว
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ลูกค้าซื้อสารคามได้ไหมครับ
ได
ใช่
ซื้อ้ภูเก็ตได้ไหมครับ
ได
ได้
ตรงนี้บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำ
้
Kangzen สาขาเยอะนี่เป็นตัวตอบโจทย์เลย
เออ
ใช
นี่ตอบได้แบบชัดเจนมาก
่
เสร็จแล้วเราฝันจะทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนชอบมากฝันอยากเปิดร้านกาแฟ
เลย ค่ะ ค่ะใช่
แต่ว่าผมอยากให้เรียงว่าทำ Kangzen ก่อนดีกว่าไหม แล้วมีรายได้มั่นคงจาก
อ้อ
Kangzen สักเดือนละแสน
อืม
ตอนนี้พอเราเปิดร้านกาแฟงานกาแฟจะเป็นอดิเรกเป็นงานอดิเรกทันที
อดิเรกทันที
ค่ะ
ตอนนี้ยอดมากยอดน้อยเราขำๆ
อืม ทีนี้แบบว่าก็รู้สึกสงสัยต่อ
ครับ
ครับ
พอทำไมต้องทำ Kangzen แล้วทีนี้เนี่ย แล้วทำไมจะต้องเป็นระบบ
อ๋อครับ คือหลายคนเนี่ยเอ๊ะทำ Kangzen ฉันเคยทำแล้วนี่
ครับ
อืม
แต่ฉันไม่สำเร็จเอ๊ะฉันได้ยินข่าวว่าข้างบ้านเขาเลิกทำนะ
ค่ะ
อืม
งั้น Kangzen ไม่ดี
นั่นแหละมันคือตัวบั่นทอนทำให้คนบางทีเปลี่ยน่ใจคิดหลาย
อืม ใช
ถูกฮะ
อย่าง
เข้ามาได้แป๊บเดียวแล้วก็ออก
คือ ให้สรุปเลยว่าจริงๆอ่ะการทำธุรกิจใน Kangzen เนี่ยมีอยู่ทำอยู่2แบบหลักๆทำแบบเซลแมนขายของ
ครับ
กับทำแบบใช้ระบบ
อืม
อื
เพราะงั้นตัวที่จะทำให้เราสำเร็จง่ายสบายคือต้องใช้ระบบ
ม
คือบางคนไม่เข้าใจว่าระบบมันคืออะไร
อืม
ครับ
ระบบก็คือเครื่องมือครับ
ค่ะ
ระบบก็คือเครื่องมือที่ช่วยให้เราสำเร็จ
อื
ครับ
คือหลายคนอาจจะพูดไม่เก่ง
ม
ครับ
ค่ะ
บุคลิกภาพไม่ดี
อ่า ขายไม่เก่ง
การศึกษาน้อย
อืม
ความรู้น้อยแต่ระบบเนี่ยจะเป็นเครื่องมือชดเชยทุกเรื่องในนี้
ค่ะ
ครับ
พูดไม่เก่งก็มีระบบฝึกอบรมให้เราพูดเก่งขึ้น
อื
ครับ
ม
หรือขายไม่เก่ง
ขายไม่เก่ง
ความจำไม่ดี
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องเข้าฝึก เอาลูกค้าที่เราจะขายของเนี่ยนะ ขายสินค้านะครับ
อืม
เข้างานเอ็กโปของบริษัท
อื
อื
แสดงว่าเอ็กโปก็
ม
ม
จัดมาเพื่อช่วยเราขาย
เพื่อช่วยเราโดยเฉพาะ
อืมเพื่อช่วย
เราก็ไม่ต้องพูดเลย
เลย
เรา
พี่ดูดู พี่ดูดูเดินดู
อ๋อ
ทีนี้เราก็ยังไม่พูดนะพาเขาเดิน
พาเขาเดินดูให้เขาเข้าใจเอง
ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าส่วนหนึ่งของระบบ
ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นถ้าใครมองว่า
อืม
ืม
เอ๊ะระบบคือเครื่องมือ
ครับ
ตอนนี้ท่านต้องถามว่าบริษัทขายตรงที่ท่านกำลังจะสู้เนี่ยมีเครื่องมือช่วยเหลือเราไหม
อ
อ๋อื
ม
ถ้าไม่มีความสามารถเฉพาะตัวต้องสูง
อืม ค่ะ
ถ้าไม่สูงต้องใช้ระบบ
ครับ
แล้วคนทำ Kangzen แถวบ้านเราที่เลิกไปแล้วเนี่ยเคยฟังเขาเล่าเรื่องระบบบ้างไหม
เออต้องไปถาม
อาจจะก้าวเข้ามาเสร็จปุ๊บสมัครปั๊บซื้อสินค้าไปบอกต่อเสร็จปุ๊บแล้วขาย
อืม อืม ค่ะ
เลิก
ไม่เป็น
ค่ะ
เลิกละ
ไม่ใช้เครื่องมือ
เลิกเลย
เลิกแล้วพอเห็นข้างบ้านเลิก
ถูกไหม
อืม
ปุ๊บเอ้ยเราต้องเลิกนะเพราะว่ามันไม่ดีละ
ไม่ดี
แล้วคนเลิกส่วนใหญ่ก็โทษใครอะฮะ
โอ้โห โทษ
โทษบริษัท
บริษัท
โทษสินค้าไม่ได้บอกเอ้ยฉันไม่เข้าโรงเรียนฉันไม่ใช้ระบบ
ใช่ อืม
เราไม่เข้าโรงเรียนเราผิดนะเขาไม่พูดอย่างนั้นเขาบอกสินค้า
ใช่ครับ
อืม
ผิด อ่ะพูดไม่ได้ก็ไม่เอาลูกค้าเข้าฟังก์ชันของบริษัท
อื
ครับ
ไม่เอาตัวเองเข้าอบรม
ม
อื
อืม
ม
แล้วขายไม่ได้นี่พอขายไม่ได้บอกขายยาก
ค่ะ
อ่า
อ่าใช่
ไม่โทษตัวเองตัวระบบนี่อยากจะเน้นมากๆว่าสำคัญเพราะ Kangzen เขามีระบบที่เรียกว่า
ครับ
ESS
ESS
ESS ครับคือเขาทุ่มทุนงบประมาณในการทำระบบ
ESS ค่ะ
ครับ
สูง
อืม
ระบบมันก็เหมือนเส้นชัยสู่ความสำเร็จมันเป็นเครื่องมืออยากไปเชียงใหม่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
มีช้อยแรกเลยเดินไปไหม
อ่าเดินไป
เดินไปก็ใช้เวลาหน่อย
โอกาสจะทั้งชาติ
โห ค่ะ
อาจ
เดินจาก
<laughs>
จะถูกฆ่าข่มขืนกลางทาง
เดินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช่
อ่า
เพราะงั้นคนที่ใช้ความสามารถส่วนตัว
ไหมคะ
ครับ
ในการทำธุรกิจนะครับ โอกาสล้มเหลวสูง
ครับ
อืม
แต่เมื่อกี้บอกแล้วว่าระบบคือเครื่องมือ
ใช่
ค่ะ
แล้วนั่งรถทัวร์ไปดีกว่าไหม
ก็สบายขึ้นมาหน่อย
แล้ว รถทัวร์คืออะไรก็คือเครื่องมือ
อืม
เครื่องมือ
ก็คือเครื่องมือใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะรถทัวร์ยังมีหลายแบบมีจอดพักจอดพักจอดพัก
ใช่
ถูกไหมฮะแต่ถ้า
ถูก
ใช่
ขึ้นสายด่วนไปอ่ะง่ายกว่าไหม
ถึง
ใช่
เอาง่ายกว่านั้นเอาเครื่องบินไหมฮะ
เลย
เครื่องบินก็เครื่องบินอันนี้สบายและใช้เวลาน้อยที่สุด
โอ้ยอันนี้ดีสุด อื ม
ครับ
ค่ะ
เออ
งั้นผมอยากบอกว่าเอ๊ะ Kangzen เนี่ย Kangzen ก็มีระบบ
อือหือ
เรารู้แล้วทำไมต้องทำ Kangzen ก็มีสาขา
ครับ
อือหือ
ผลิตภัณฑ์เขาเยอะ
ค่ะ
มีเอกลักษณ์มีความหลากหลายเพราะโอกาสทำตลาดมันสนุก
ครับ อื
อ
ม
คือ
ืม
เราไม่ถนัดเรื่องไหนเราก็ไม่ต้องบังคับไปที่จะต้องขายตัวนั้น
อ๋อ
ค่ะคือเราใช้ระบบให้เป็น
ครับ
แล้วก็เอาระบบเนี่ยมาช่วยในการทำงานของเรา
ใช่
ครับ
อือหือก็เรียก
ใช่ใช่
อืม
ว่าบริษัทนี้เขาทำไว้ให้เราครบวงจรอยู่ที่
ครับ
ถูกครับ
เราเนี่ยเดินได้หรือเปล่า
สำหรับท่านที่ฟังดูรายการอยู่ก็อยากจะบอ
ครับ
ค่ะ
กว่าถ้าคนอย่างผมนะ ดำๆนี่นะ ทำได้เนี่ย ผมว่าทุกคนก็ทำได้
อืม
ครับ
ทุกคนก็ทำได้แต่หนึ่งเราต้องตัดสินใจให้ชัดเจนเลยว่า
อืม ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ย ตรงที่เราอยู่เนี่ย หมายถึงอาชีพเดิมๆเราเนี่ย
ครับ
5 ปี 10 ปีเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตไหม
อื
อ
ม
ถ้ามันไม่ตอบโจทย์เนี่ยเราต้องเปลี่ยน
ืม
ครับ
ค่ะ
เราต้องเปลี่ยนว่าต้องหาอะไรทำเพิ่ม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าสิ่งเก่าไม่ดีหรือต้องทิ้ง แต่ต้องทำเพิ่มก่อน นะครับพอเราทำเพิ่มปุ๊บ
อืม
เราก็เอาละเราต้องมีธุรกิจของเราเอง
ครับ
เราต้องมีแล้วธุรกิจที่เริ่มต้นง่ายๆลองผิดลองถูกง่ายๆเราก็ไม่เจ็บตัวหนัก
ครับ
เราต้องทำเครือข่าย
อืม ค่ะ
อืม
คือถ้าเราไม่ตัดสินใจทำเครือข่ายมันเราต้องฝึกงาน
อืม
ใช่
ค่ะ
เราต้องฝึกงานแล้วฝึกงานง่ายสุดคือเครือข่าย
อืม
นะครับเสร็จแล้วแบบสตาร์ทดีๆมีอุปกรณ์ครบสินค้าครบก็คือต้องทำ
ค่ะ อืม
Kangzen
ครับ
อ่าค่ะ
ต้องทำ Kangzen นะครับแล้วต้องทำ Kangzen แบบใช้ระบบ
อืม
อืม
เป็นใช้ระบบคือทุกท่านต้องตอบให้ได้ก่อน
ครับ
ว่าทำไมท่านต้องทำธุรกิจ
อื
อ๋อเพราะ
ม
ทำไมล่ะ
บางคนเดินทางเข้ามาสู่ Kangzen จริงแต่ไม่ใช่ระบบ
อืม
ครับ
อย่างที่พี่บอกว่าถ้าไม่ใช่ระบบก็เหมือนกับว่าเป็นเซลล์ขายธรรมดา
ค่ะ ใช
ครับ
เป็นเซ่ลล์ขายพอไม่ตอบโจทย์อะไรในชีวิตไม่ใช่ระบบไม่ใช่เครื่องมือ
ครับ
ก็หยุดขายไป
แต่ถ้าท่านตอบไม่ได้ว่าทำไมท่านถึงต้องทำ
อืม
ครับ
ค่ะ
ที่ผมพูดมาก็ไม่มีความหมาย
อื
อย่างถ้ามีใครถามผมว่าการเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเนี่ย
ม ครับ
ต้องมีตังค์ แล้วก็ผู้ชายจนไม่ได้
อืม ใช่
ใช่ครับ
โอ้จนยากนะฮะ
อันนี้คือประเด็นสำคัญเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
เรื่องจริง
คือเนี่ยถ้าผู้หญิงอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยสามีเลี้ยงนะ
ก็เป็นแม่
ครับ
เรียกแม่บ้าน
บ้านเนาะ
เรียกแม่บ้าน
ถ้าดูแลบ้านดีๆเรียกแม่อะไรแม่สีอะไรฮะ
อืม
แม่สี
แม่สี
โอ้โห
เรือน
เรือน
เท่จังเลยถ้าผมอยู่บ้านเฉยๆนี่เมียเลี้ยงเนี่ย
อ่า เออ
เขาก็ไม่เรียกผมเรียกคุณแมงนะฮะ
อ่า
เขาเรียกไปอยู่กับน้ำพริกชนิดหนึ่งแล้ว
จะเขาไม่มีเรียกผมพ่อสีเรือนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะถามว่าทำไมผมถึงต้องทำเพราะ
อืม
อืม
ว่าผมอยากเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี
อืม
นะครับอยากดูแลพ่อแม่
ครับ
ค่ะ
อยากดูแลปัญหาทุกอย่างในบ้าน
อืม
ผมไม่อยากให้บ้านเราจน
ค่ะ
ตอนนี้ทุกท่านตอบมาเนี่ยท่านก็จะเริ่มรู้ว่า แล้วได้อะไร จะได้ไหมจะเหมือนผมไหมคือมันไม่ทำไง
อ่า
เคยดูนะฮะขำนะ
ครับ
แต่ถ้าทำก็มี2ช้อย ก็คือได้กับไม่ได้
ได้กับไม่ได้
ได้กับไม่ได้
ใช่
ค่ะ
โอกาสมันก็เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ทำนะอ่ะไม่ทำไม่ได้
คิด คิดอย่างเดียว
โอ้เนาะไม่ได้ก็เลยไม่เชื่อ
อืม
แล้วก็ไม่ทำ
อ่า
ไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้
เออไม่คือเรียกง่ายว่าไม่มีความ
อืม
ถูกไหม
เชื่อมั่นในตัวเอง
ที่ไม่เชื่อเพราะว่าไม่ได้
อืม
ที่ไม่ได้เพราะไม่ทำ
ครับ
อืม
พอไม่ทำก็เลยไม่ได้
อืม
อืม
พอไม่ได้ก็ไม่เชื่อ
อืม
พอยิ่งไม่เชื่อก็ยิ่งไม่ทำ
ก็ยิ่งไปกันใหญ่
อืม
ยิ่งไม่ทำก็ยิ่งไม่ได้
ไม่ได้
เอาแล้วกี่ชาตินะฮะจะได้
ใช่
เอาไปนั่งไม่ทำหรอกไม่เชื่อหรอกเขาพูดไปไม่เชื่อหรอกเราทำไม่ได้
<laughs> ค่ะ อืม เขาจะได้จริงหรือเปล่าอ่ะ
เขาจะได้จริงไหมนั่งโอ้
อืม
อืม
ไม่ได้หรอกเราทำไม่ได้
อืม
ออกมาตอนเช้าว่าไม่ได้หรอกเราทำไม่ได้
ก็อยู่อย่างนั้น
พรุ่งนี้ก็ไม่ได้หรอกเราทำไม่ได้
ก็นอนอยู่บ้าน
ครับ
มีสิ่งเดียวที่จะรู้ว่าเราได้ไม่ได้คือทำวันนี้เลยไหม
อืม
อืม
แล้วถ้ามีคนดำๆอย่างนี้ทำได้ผมว่าเราก็ทำได้
โอ้โห
ค่ะอือหือ
นะครับถ้าผมทำได้เราก็ทำได้แต่เราจะทำวันนี้เลยไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ลองผิดลองถูกวันนี้เลยไหม
ครับ
อืม
เลือกระบบไหม
ครับ
ค่ะ
ใช้ Kangzen ไหม ใช้ธุรกิจเครือข่ายนำพาชีวิตหรือยัง
ครับ
อืมโอ้
นะครับ
โอ้โห
โหค่ะ
แล้วก็สำนึกโทษนะว่าเราต้องทำหรือยัง
ครับ
เพื่อใครหรือยัง
อืม
ครับ
นะครับเพราะงั้นก็ทำเดี๋ยวนี้นะครับทำ
ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เลยทำทันที
เดี๋ยวนี้
ทำทันทีครับ
ครับ
ทันทีนะคะ
ครับเดี๋ยวนี้ทันทีครับคุณผู้ชมครับนี่คือการตอบโจทย์ครับว่าทำไมธุรกิจของคุณผู้ชมนั้นจะต้องทำธุรกิจเครือข่ายแล้วจะต้องเป็นธุรกิจของ
ค่ะ อืม
Kangzen นี่คือคำตอบที่ชัดเจนครับว่าก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจของ Kangzen แล้วความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเพียงคุณต้องมีใจรักและเปิดใจกับธุรกิจ Kangzen และทำงานเป็นระบบวันนี้ครับเราต้องขอบคุณคุณพี่มากครับที่ได้ให้โอกาสเรามาพูดคุยเกี่ยวกับประวัติในชีวิตและก็สิ่งสำเร็จที่ธุรกิจใน
ค่ะ โหค่ะ ค่ะ
Kangzen เนี่ยมอบให้กับพี่ แล้วพี่ภูมิใจที่จะมานำเสนอวันนี้ขอบคุณมากครับ
อืม ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับรายการดีๆแบบนี้นะครับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมใหม่นะครับและก็เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้จักนะครับเส้นทางอาชีพเส้นทางเศรษฐีที่จะก้าวเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยง่ายๆวันนี้ครับกับเศรษฐีวันนี้กับ
ค่ะ อืม
Kangzen
ค่ะ
ติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าใครสนใจอยากจะปรึกษาอยากจะสมัครสมาชิก ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ครับรายการเศรษฐีวันนี้กับ Kangzen โดยผมชัชวาล
อืม
จึงสืบพงศ์ครับ
ค่ะดิฉันชัญญพักฮาเคดะค่ะ
ครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โดยบริษัท Kangzen เคนโกอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทขายตรงสัญชาติไทยที่ก้าวไกลสู่สากล
ชีวิตดีกว่าใน Kangzen เคนโกของเรา
เนี่ยพรุ่งนี้เราต้องไปสัมภาษณ์งานตั้งหลายที่แน่แม่เราอะเตรียมมาให้หมดแล้วเขารู้จักคนเยอะมากเลยนะแล้วเธอล่ะ
ส่วนเราอ่ะก็จะต้องไปเป็น director แล้วล่ะ
director เลยเหรอ
ใช่
ดีจังเลยอะ
ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ก็ได้เปรียบเสมอ Kangzen เคนโกให้คุณเป็นต่อด้วยมรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น Kangzen เคนโกธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
เคยคิดว่าการมีงานประจำคือความมั่นคงของชีวิต แล้วเศรษฐกิจวันนี้ก็ทำให้ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป แต่หลายคนอาจไม่โชคดีอย่างผม เพราะวันนี้ผมยังมีมรดก
มรดกความสำเร็จที่ถ่ายทอดทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่นสู่รุ่น Kangzen เคนโกธุรกิจขายตรงสัญชาติไทย
And in my heart,
ความรัก ความห่วงใยของแม่
deep inside
ยังจำชัดอยู่ในใจ
that's from your heart, right from the start.
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี มันเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่เคยห่างจากใจของท่าน
You were the greatest love. I'll never be the same again without. 'Cause with
วันนี้มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของฉัน รอจนวันหนึ่งที่ฉันจะมอบให้คนที่รักต่อไป
Kangzen เคนโกธุรกิจที่ให้คุณมอบความสำเร็จทั้งตำแหน่งและรายได้จากรุ่น